ว่าที่คุณแม่มือใหม่ป้ายแดง ศรี ริต้า อวดท้องน้อยๆ เริ่มเห็นได้ชัดแล้ว เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มีบทบาทฝีมือการแสดงเยี่ยมไม่เป็นสองรองใคร และเมื่อได้เป็นว่าที่คุณแม่คนสวยแล้ว ความแซ่บเป๊ะเวอร์ก็ยังส่งมอบบัลลังก์ให้เธอเปล่งประกายออร่าฉายแววความปังไปอีก สำหรับว่าที่คุณแม่ศรี ริต้า เจนเซ่น ภายหลังได้ควงหนุ่มสามีหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดช ลั่นระฆังวิวาห์ไปอย่างชื่นมื่น และแล้วการรอคอยที่จะมีเบบี๋ตัวน้อยมาสู่อ้อมแขนของทั้งคู่ก็เป็นจริงสมดั่งใจที่เฝ้ารอคอยเสียที โดยก่อนหน้านี้คุณแม่คนสวยของเราได้เผยคลิปอัลตราซาวด์ลูกน้อยไปแล้ว แถมแขนขาของคุณลูกก็ยาวจนมองปุ๊บก็ดูออกเลยว่าเหมือนใคร ล่าสุดว่าที่คุณแม่ศรี ริต้าคนสวยของเรา ก็โพสต์คลิปอุ้มท้องพร้อมกับอวดรูปรอยยิ้มสุดดีใจ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ระบุแคปชั่นว่า พุงน้อยๆมาแล้วค่ะ ดีใจจัง ภายใต้คลิปนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆและแม่ๆในวงการบันเทิงหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย